ท่านผู้มีเกียรติครับบริษัทที่ปรึกษานะครับ ผมวรภรณ์ คงอุดหนุนนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวัดประดู่นะครับ ในมุมมองความคิดนะครับของกระผม สี่แยก ท่ากูบนะครับซึ่งเกี่ยวเนื่องพื้นที่2เทศบาลนะครับคือเทศบาลนครสุราษฎร์ และเทศบาลตำบลวัดประดู่ จุดนั้นนะครับในความเห็นของผมพูดสั้นๆเลยครับควรจะเป็น อุโมงค์นะครับไม่ควรจะเป็นสะพานลอยนะครับตามวัตถุประสงค์ของ พื้นที่ส่วนใหญ่นะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่าอุโมงค์มันอาจจะสร้างยาก นะครับค่าใช้จ่ายมากนะครับ ก็ มัน เหมาะภูมิทัศน์มันจะดีกว่าในระยะยาวนะครับระยะยาว ผมไม่อยากจะให้ เมืองสุราษฎร์นะครับ เป็นสะพานลอยทั้งหมดนะครับตอนนี้เรามี สะพานลอยแยกบางกุ้ง สะพานลอยสี่แยกบางใหญ่และจะมีสะพานลอยสี่แยกตะปาน และสะพานลอย สี่แยกท่ากูบอีกและตอนนี้ที่ทางแยกหนามบินก็สะพานลอยอีกครับ ไม่อยากให้เป็นเมืองสะพานลอยนะครับอยากให้มันเป็นเมืองอุโมงค์บ้างนะครับ ฝากท่านที่ปรึกษาผมก็เข้าใจดีนะครับบางครั้งอาจจะจำกัดเรื่องงบประมาณเพราะว่า ในเหตุผลที่ทางบริษัทที่ปรึกษาหรือทางกรมทางหลวงตั้งเป้า ผมขอใช้คำนี้นะขอโทษนะครับ เพราะว่า มีการ ค่าก่อสร้างสูงนะครับตะกี้ที่ดูในสไลด์ดูในโปรเจคเตอร์นะครับ presentation ว่ามีค่าก่อสร้างสูง การก่อสร้างใช้เวลาน้อยลง อันนั้นยอมรับว่าจริงนะครับแต่ว่า มัน ให้มองถึงว่า ท่านสร้างให้แล้วท่านก็ไป แต่มันยังต้องอยู่คู่เมืองสุราษฎร์อีกเป็นร้อยปีนะครับไม่ใช่เป็น 20-30 ปี นะครับผมขอความกรุณานะครับว่า ยังไงก็ รับฟังความคิดเห็นของ ชาวสุราษฎร์ให้มากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า บางครั้ง ถ้ามาทำประชาพิจารณ์ให้ได้ตาม รูปแบบขบวนการนะครับสิ่งแวดล้อมหรือว่าความต้องการแต่ว่า ไม่คำนึงถึงความต้องการ ของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาทำ ประชาพิจารณ์นะครับประชาพิจารณ์นะครับเสียงบประมาณเปล่าๆนะครับก็ขอให้ฟัง แต่ส่วนจะไปสรุปกันยังไงว่างบประมาณ ยังไม่พอจะสร้างเมื่อไหร่ ตรงไหนนั้นค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับอาจจะสร้างช้าหน่อย แต่ว่าถ้าสร้างแล้วมันสร้างความพึงพอใจความต้องการ ตามความต้องการให้พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเป็นการตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับถึงสร้างช้าก็ไม่เป็นไรครับขอขอบคุณครับ